ครับผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับวันนี้ มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับวันนี้เราจะมาเช็ค ดวงชะตาความรัก ในช่วงนี้กันว่าจะเป็นไปในทิศทางใดระหว่างคุณกับคนที่มีประเด็นนะครับ <laughs> มาดูกัน ตื่นเต้นมา ใบแรก King of Cup นะครับ คือ คุณเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงหรือเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกอย่างลึกซึ้งนะครับ ทางด้านของจิตวิญญาณหรือคนคนนี้กับคุณอ่ะอาจจะเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณหรือโซเมทก็ได้นะครับ จะมีการรู้สึกถึงกันผ่าน จิตใจ การสื่อสารทางด้านจิตใจโดยที่ไม่ต้องเจอหน้าก็ได้นะครับแต่มีการสื่อสารผ่านกันทางด้านจิตใจฮะรู้ใจกันเป็นคนรู้ใจกันนะครับอย่างลึกซึ้งทางแบบลึกซึ้งเลยแหละจะเรียกได้ว่าเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณนั่นเอง Three of Pentacles นะครับ เหมือนว่าคนคนนี้นะครับกับคุณอะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยเป็นคนรู้จักกันแล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์เคยทำอะไรร่วมกันมาหรือเคยมีการวางแผนการพูดคุยวางแผน ในอนาคตนะครับว่าอยากจะทำอะไรกันบ้างนะครับ หรือเป็นคนในกลุ่มเพื่อนเราเป็นคนที่เราเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาก่อนแล้วนะคนคนนี้เป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมาก่อนแล้วแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคุณจะมีความรู้สึกลึกซึ้งอะนะครับ เป็นคนที่แบบชอบธรรมชาติ มีออร่าในตัวเองด้วยนะครับ <coughs> The Moon มันเป็นความรักแบบเก็บซ่อนนะครับเก็บซ่อนความรู้สึก ไม่ยอมพูดกันไม่ยอมบอกกันหรืออาจจะแบบ มีการสื่อสารกันบ้างแต่ไม่ชัดเจนนะครับเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนและไม่เคยได้ มามีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งนะแต่ ภายในจิตใจลึกๆนั้นนะมันดำดิ่ง ลงไปในความรู้สึกที่รักและคิดถึงมากๆนะครับ เหมือนพระจันทร์ที่เต็มดวงนะครับวันไหนพระจันทร์เต็มดวงนี่ก็จะคิดถึงกันมากคิดถึงกันมากๆเลยนะครับมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่มันมีความรู้สึกว่า ในอนาคตเนี่ย มันจะมีความชัดเจนขึ้นได้แต่ คนสองคนนี้ก็มีความแตกต่างกันเหมือนกันนะ เหมือนหยินและหยางครับขาวกับดำแต่กลับมีความสวยงาม เหมือนธรรมชาติที่มันต้องมีการ balance นะครับเพราะว่า ความแตกต่างย่อมทำให้เกิดความโดดเด่นในบางมุมบางจุดต่างหรือทำให้เห็นอะไรที่เป็นข้อเด่นของคนคนนั้นได้ดีนะครับ นะครับ มีความคิด คุณสองคนนะมีความคิดที่จะมา ตกลงกันเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือมีความรู้สึกอยากจะเข้ามาเป็น เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเช่น แต่งงานเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน มีลูก มีหลาน มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นครอบครัวที่มั่งคั่ง และคุณสองคนน่ะถ้าได้คบกันนะ คุณสองคนเนี่ยจะเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี หรือ เป็นครอบครัวที่น่าอิจฉาครอบครัวนึงเลยนะครับ ใครๆเขามองเข้ามาก็อิจฉา เพราะว่าจะเป็นครอบครัวที่มีทั้งเรื่องของการเงิน ความรัก ความอบอุ่น ความสดใสในชีวิต และเป็น อะไรที่สามารถเป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้อีกนะครับ ลูกๆก็น่ารักด้วยนะครับผม Justice ความยุติธรรม ที่ผ่านมานะครับ อาจจะไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นเลยสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ แต่หลังจากนี้นะครับ มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วนะ เพราะว่า Justice หมายถึงการตัดสิน การตัดสินในความสัมพันธ์ว่าจะเกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้เหมือนกัน เหมือนที่ผ่านมาอาจจะไม่มีความชัดเจนเลยนะครับ เนื่องจากไม่มีความชัดเจน เราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไงกับเรา ก็เลยทำให้ไม่มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะครับ แต่หลังจากนี้อาจจะเกิดความยุติธรรมขึ้นแล้วนะครับผม เนื่องจากและคนสองคนนี้เป็นคนรักความถูกต้องด้วยนะครับ มีสิ่งคล้ายกันคือรักความถูกต้อง อะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยจะไม่ชอบเลยทั้งคู่นะครับ The Magician คุณสองคนนะครับ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็นนักคิด เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ฉลาดมากๆ คนหนึ่งก็เก่งในเรื่องของการทำงาน คนหนึ่งก็เก่งเรื่องของด้านจิตวิญญาณนะครับ หรือในช่วงนี้นะครับ เขาส่องคุณหนักมาก เขาดูคุณหนักมากเลย เขาอาจจะสอดส่องว่าคุณทำอะไร ช่วงนี้เป็นยังไงมั่ง หรือว่าส่องเฟซ หรืออาจจะมีการเอาเฟซปลอมเข้าไปสอดส่องคุณด้วยนะ ช่วงนี้เขาส่องคุณหนักมาก เนื่องจากว่ามันคงจะมีความรู้สึกว่า โอ้ คุณสองคนอาจจะเป็นคู่ soulmate กันนะครับ เป็นคู่แห่งโชคชะตา คือการเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ และกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ ความสุขสมหวัง การเกิดขึ้นของสิ่งที่ไม่คาดคิด นะครับ ความรู้สึกอิ่ม ความรู้สึกอิ่มแห่งความรู้สึกอิ่มในความสุขที่เกิดขึ้นฮะ หรือความเป็นจริงที่กำลังจะปรากฏต่อหน้าคุณอ่ะ โอ้ย10ถ้วย 10ถ้วย สงสัยว่างานเนี้ย คุณอะ กำลังจะได้รับ ความสมหวังในเรื่องความรักอย่างแน่นอนนะครับ10ถ้วยหมายถึงความรักความสมบูรณ์แบบในครอบครัว หรือ คู่รักที่เป็นคู่โซเมทหรือจะเป็นคู่ คู่แท้ครับเป็นคู่แท้ของคุณเลยครับตั้งแต่อดีตชาติติดตามกันมานะครับ เพราะว่างานเนี้ยเหมือนว่า มันถึงเวลาแล้ว ที่ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะต้องเกิดความมั่นคงขึ้น เขาพยายามติดตามดูคุณตลอดนะคนคนนี้ เขาดูคุณเขามองคุณเขาชื่นชมคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นคนเก่ง เป็นคนที่สามารถที่จะ ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขได้นะครับ King of Pentacles เขากำลังจะมาแล้วนะ คนคนนี้นะครับ คนคนนี้อาจจะดูเป็นคนที่แบบ ดูดีหน่อยบุคลิกดี มีผู้ติดตามเป็นคนที่เป็นผู้นำคนนะครับเป็นผู้นำคน ทีนี้เปิดต่อ นะครับ เหมือนว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ครับ มันกำลังจะเกิดความชอบธรรมเกิดขึ้น อุ้ยส่องหนักจริงๆด้วย ช่วงนี้ส่องหนักมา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 กเลยแหละ มากสุดๆส่องหนักมากจริงๆนะครับ แล้วคนคนนี้มีพร้อมทุกอย่างเลยนะครับมีพร้อมมากกว่าที่คุณคิดเยอะ เขาเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วด้วยนะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ มันอาจจะเกิดความรู้สึกเสียใจเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ เป็นเขาอาจจะคิดมากในเรื่องของคุณหรือมันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันเลยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าความรู้สึกทุกข์จนอาจจะทำให้ฝันร้ายได้เลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้เขาที่ผ่านมาเหมือนเขาเป็นคนที่แบบ เก็บกดไม่ยอมพูดไม่ยอมสื่อสารแล้วก็ไม่ยอมแบบ ให้คุณได้รู้ความรู้สึกจริงๆของเขาข้างในครับ บางทีก็เดี๋ยวก็โมโหมั่งเดี๋ยวก็โกรธมั่งเดี๋ยวก็ไม่คุยกันมั่งเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เก็บกด นะครับมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับเนี่ย มันกำลังจะเข้ามาแล้วจริงๆนะครับอันนี้อัศวินถือโอเค นะครับ ความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะครับเขาตัดสินใจเรียบร้อยแล้วมาทีนี้อุ้ย ไพ่ไปผสมกันอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มา ให้ไพ่นางฟ้าแนะนำ สัก5 ใบ <coughs> ให้รอ คอย ใช่ โอ้โหคุณกำลังจะมีโชคความอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ต้องเคลียร์ตัวเองให้สะอาดให้บริสุทธิ์เลยทางด้านของจิตใจ นะครับให้เคลียร์ตัวเองให้สะอาดให้ดี นะครับ สำเร็จ นะครับ ขอให้ ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและความรักนะครับ ขอให้ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดมาที่ @189ywvbh นะครับ @189ywvbh สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ